เดี๋ยวไปนี่ที่เรา
เอาให้โซ่ให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ต้องตุ้มหาต้องตุ้มหา กดข้อเอาขึ้นข้อก่อน ข้อใช่ตั้มตั้มขยับมาตั้มตั้มขยับขึ้นมาเองเลย จับขึ้นมาอีก
อ้าว
เดินเลยไหมครับ
เดินเลยเดินเลย
จับเลยจับเลย ฮะเดี๋ยว เอาขึ้นอีก เอาขึ้นไหม
ขึ้นไหมบอก
จับประตู
โอ้ยอิ่มบุญแห้งละหน้าแดงเลย
ดักที่กัน
ความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และด้วยแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา บุตราบุตรี พระนายาติเป็นต้น ตลอดกาลนานเทิน